สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะดีเจแก้วกอค่ะ
ดิฉันอันโตะค่ะ
ค่ะจาก Click Radio นะคะ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสองจุดห้าเชียงใหม่ค่ะ
ใช่แล้ว Click On Air นะคะ แต่วันนี้
เรา
No ไม่ได้มาจากรายการค่ะ
แล้วมาทำไมจ๊ะ
ดิฉันจะมาแนะนำคุณผู้ฟังนะคะ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านรวมถึงคุณด้วย
แนะนำดิฉัน
ใช่คุณดีเจอันโตเนี่ยนะคะ
ว่า
ผู้ซึ่งแบบเป็นกูรูของการความงามการแต่งหน้า
แต่คุณไปเจออะไรมาใหม่ๆแน่ๆเลย
ถูกคุณน่ะไม่ทันหรอก
อะไรรืออะไรรืออยากรู้อะไรรืออยากรู้
ยุคมันเปลี่ยนไปแล้ว คุณพร้อมไหม
ต้องเจ็บตัวไหม
ไม่เจ็บ วันนี้ดิฉันจะมาแนะนำคุณเกี่ยวกับทรีทเมนต์ตัวใหม่
อ๋อ
ซึ่งคุณจะต้องตื่นเต้นมาก ฉันบอกชื่อให้ก่อน
มันคืออะไรจ๊ะ
Super Up and Up
Super Up and Up
ไปไปดูกัน
มัน up อย่างนี้เลยปะ
มันไม่ใช่ Up and Down มันคือ Up and Up
up up up up
ดิฉันจะแนะนำให้คุณ อ่ะ คุณเอาไปหนึ่งอัน
ว่ามา
ดิฉันเอามาหนึ่งอัน
โอเค
สวยไหม
สวยแต่มันเป็นรูปจรวดอะไรก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ไอ้จรวดเนี่ยคือ Product ข้างใน เป็นทรีทเมนต์คุณ
อืม
ที่คุณเห็นเป็นจรวดอย่างนี้นะ อ่ะ คุณคุณผู้ชมดูเห็นไหมคะ
เออ
ไม่ต้องตกใจกับจรวดนี้เลย
กล่อง กล่องเกินก็สวยดูนะแต่ว่ามันมีออยงออยป่ะมันเหมือนจรวดขนาดนี้เนี่ย
มีสิคุณ อ่ะ คุณพลิกด้านหลัง คุณจะเห็นนะ มีทั้งอย.ของไทยแล้วก็อย.ของเกาหลี แต่ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย เราเปิดข้างในกัน
เปิดข้างในเลยนะเปิดมาปุ๊บเจอ
อ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ให้เปิดดีกว่า
อะไรยังไง
ทุกครั้งที่คุณซื้อเนี่ยนะผลิตภัณฑ์ของ
หมายถึงผลิตภัณฑ์พวกนี้
ใช่ Super Up and Up หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเกี่ยวกับการบำรุงเนี่ย คุณจะพบว่าคุณเคยได้ของปลอมปะ
น่ากลัวไงแต่ไม่รู้ว่าที่ใช้ไปนะปลอมหรือเปล่าเออแต่มันมีวิธีการพิสูจน์ยังไงบ้าง
ปลอมหรือไม่ปลอมใช่ เช่น ไม่เช่นล่ะ อันนี้เป็น
ของเราเลย
ของเราเลย Super Up and Up เนี่ยนะคุณสามารถสมมุติว่าซื้อมาปุ๊บ
ค่ะ ค่ะ
จะมีการ์ดหนึ่งใบ
ปุ๊บ
ค่ะตัวการ์ดตัวนี้นะคะ จะเป็นเหมือนการ์ดโทรศัพท์เติมเงินเคยเห็นไหมการ์ดแข็งๆ
อืม
ซึ่งคุณจะต้องใช้เหรียญขูด
อ๋อขูดเหมือนเราเคยขูดเออเออเออ
ใช่ค่ะ ขูดออกมาก็จะมีรหัส โดยคุณส่งรหัสตัวนี้นะคะ เข้าไปทางโทรศัพท์ที่เขามีเบอร์ให้มีรายละเอียดให้ตามการ์ด แล้วทางเจ้าหน้าที่ของ Take Me หรือว่าของ Super Up and Up เนี่ยเขาก็จะส่งกลับมาว่าของคุณเนี่ยเป็นของจริงมีรหัสอะไรยังไง
เป็นของจริงแน่นอนดังนั้นก็คือเราก็สบายใจไปหนึ่งปอดถูกต้องปะ
ถูกต้อง
และอันต่อไป
เปาะเดียวไม่พอหรอคุณ
เอามี double
อ่ะไหนๆก็จะพูดเรื่องการปลอมหรือไม่ปลอมนะ เพื่อเป็นการบอกให้ผู้ที่จะปลอมตอนนี้ได้รู้กันนะคะ
อ่า จะทันไหม
เรา ปกป้องไว้สองชั้น
โอเค อ่ะเปิดมาเจออะไร
เปิดมาปุ๊บอ่า
เออ
จะมีโบรชัวร์ตัวนี้
แล้ว
ฟึบ
อืม
จะเห็นได้ว่าจะมีการ์ดอ่า Take Me นี่คือบริษัทนะคะ
Take me คืออันนี้เลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะแล้วยังไงต่อ
ที่ข้างหลังการ์ดค่ะคุณ
หยิบเทคมีออกมา
คุณจะเห็นเลย จะมี ไอ ดี Product นะคะ แล้วก็จะมีตัวส่วนของ Password
ที่เราจะต้อง
คุณเข้าไปลงทะเบียนเลยค่ะในเว็บไซต์ นี่ไงอ่ะคุณอ่านดูนะ ดับเบิลยูดับเบิลยู
อ่ะ
ดับเบิลยู ค่ะ take me to be dot com
อันนี้เลยนะจ๊ะ
take me to be dot com ง่ายๆพิมพ์ง่ายๆเลยตามนั้นนะคะ ขึ้นให้แล้วนะตรงนี้อ่ะ
อืม
ปุ๊บ คุณเข้าไปลงทะเบียน ก็จะเป็นการการันตีอีกครั้งหนึ่งว่าของชิ้นนี้
ไม่ปลอมชัวร์เป็น
ถูกต้อง
double check นั่นเอง
ใช่แล้ว
โอ้โหมันเลิศนะเลิศตรงที่ว่าตั้งแต่รอบแรกแล้วมีการขูดการ์ดเพื่อที่จะโทรไปบอกว่าเป็นของจริงหรือเปล่าหลังจากที่เราได้รับเราก็จะได้รับการโต้ตอบกลับมาทันทีว่ามันเป็นของจริงจากนั้นเปิดในกล่องปุ๊บก็จะเจอการ์ดใบนี้แล้วก็ลงทะเบียนตามนี้อีกแล้วคุณก็จะได้รับการโต้ตอบกลับมาเหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ ถูกค่ะ
ดังนั้นจะรู้ทันทีว่าของเราจริงแน่นอนแต่ถ้าสมมุติว่าสองอันนี้ไปแล้วเนี่ยยังปลอมอีกเหรอคะคุณแก้วกอสา
ถูกค่ะ ก็จงปลอมกันเข้าไปนะคะ ดิฉันก็บอกแล้วนะคะ ใครที่จะปลอมตอนนี้นะคะ double check สองอันนะคะ คุณปลอมให้ได้นะ แล้วก็จะเป็นเรื่องของ password อะแล้วก็รหัสของสินค้า ซึ่งตรงนี้อาจจะยากนิดนึงนะ ก็ตั้งใจปลอมกันนิดนึงนะคะอ่ะต่อไปเราจบเรื่องของการ์ด ข้างในค่ะ คุณจะเจอสิ่งนี้ คุณเห็นไหม
เห็นค่ะมันคือจรวดดีๆนี่เอง
มันไม่ใช่จรวดอ่ะคุณค่อยๆแกะออกมา
แต่มันน่ากลัวนะมันสร้างความเจ็บปวดหรือเปล่า
ไม่เจ็บเลยค่ะเพราะว่าดิฉันลองแล้วไม่งั้นดิฉันจะมาแนะนำคุณเหรอ
เคยลองแล้วเหรอ สี่ออ อ่าโอเค
อ่ะคุณค่อยๆแกะออกมานะ
อ่าถึง
เพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งล้ำค่า
ค่อยๆแกะ โอเค
อ่า นี่ให้คุณผู้ชมดู เห็นไหม
อ่ะฟังของ
จะเป็นจรวด ดูน่ากลัว แต่สิ่งนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ายังนะ
อ่ะ สิ่งนี้แหละค่ะเรียกว่าทรีทเมนต์จะเป็นทรีทเมนต์ตัวพิเศษ เดี๋ยวเราจะมาดูสรรพคุณของเขากันว่ามีอะไรเป็นส่วนผสมกันบ้าง แล้วคุณจะตกใจไปดูกันนะคุณนะอ่ะสำหรับ
ได้เลยค่ะ โอเค
Super Up and Up ค่ะ อ่ะเราจะมาดูกันนะคะว่า Super Up and Up เนี่ย อย่างที่ดิฉันอธิบายให้พี่อันโตฟังนะ จะมีสองส่วนใช่ไหมคุณเห็นไหมส่วนบนส่วนล่าง
ส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างจ้ะ
ใช่ค่ะ จะมีจรวดซ้อนกันสองอันนะพูดง่ายๆเลยเผื่อบางคนจะงงนะ
อืม
เราจะต้องเอาตัวยาในส่วนที่หนึ่งซึ่งมีส่วนผสมนะ ส่วนบน อ่าและในส่วนที่สองค่ะ จะมีส่วนผสมดังนี้ หลังจากนั้นเราจะเอาสองส่วนมาผสมกัน โดยที่คุณจะกดปุ่มข้างบน
เหมือนกดปุ่มเลยนะ
ใช่ค่ะ กดลงมาให้ตัวยาตัวที่หนึ่งเห็นป่ะ ตัวยาตัวที่หนึ่งจะค่อยๆลงมาละ
มันจะไหลรวมกัน
ใช่
ปื
ปึ๊บ
๊ด
ตอนนี้เขาลงมารวมกันละ
เรียบร้อย
แต่เราจะต้องเขย่าช่วยนิดนึง อ่ะ
ให้มัน mix กันให้มันรวมกันนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะคุณก็เขย่า จับ
อ่ะโดยการจับตรงนี้แล้วก็
ใช่ เขย่า แป๊บหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกว่าตีกับมือนะ
อ๋อเหรอ
เช็คนะ
ก็เป็นการเช็คเบาๆเพื่อให้ mix กัน โอเคนะ
เพื่อให้รวมกันแล้วก็ทริชทริช
อ่ะก็ลองดูกะดูนิดนึง เขาจะไม่หลุดออกมา ตอนนี้ Super Up and Up ของเราเนี่ยพร้อมใช้ละ
พร้อมใช้แล้วใช่ไหม
ใช่ คุณพร้อมไหม
พร้อม
เดี๋ยวฉันจะทำให้ดูว่าใช้ยังไง เอาเป็นว่า เดี๋ยวมาดูกัน คุณคิดไปเลยว่าบนใบหน้าคุณเนี่ย คุณอยากจะให้ส่วนไหนยกภายในหนึ่งนาทีบ้าง เดี๋ยวดิฉันทำให้ดู เดี๋ยวดิฉันจะกดตัวนี้หลอดตัวนี้นะทรีทเมนต์ก็จะอยู่บนหน้าผากคุณอย่างที่บอกค่ะ หลักการเดียวเลยกับการที่นวดหน้า เวลาพี่อันโตนวดหน้ายังไง ย้อนไปด้านไหนก็ด้านนั้น พร้อมไหม
พร้อมจ้ะ
เอาแล้วนะคุณก็กลึงเข้าไป พยายามเวลาคุณผู้ชมนวดอะค่ะ ก็คือย้อนออกไปเพื่อให้ทุกอย่างตึงนะคะ
แล้วก็ข้อสำคัญคือห้ามหัวเราะแล้วก็ห้ามให้มันย่นใช่ไหมคะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกเย็นๆแล้วก็รู้สึกว่ามันจะตึงๆอ่ะเริ่มตึงๆเย็นๆแล้วก็ต้
อ่ะพยายามโบกขึ้นค่ะ ทาขึ
ึ
น
งๆทาขึ้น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 
ตอนนี้เป็นไงบ้าง
เริ่มมันตึงๆขึ้นนะคะแล้วก็เริ่มกระชับขึ้นเออแต่ว่าเขาห้ามย่น
ค่ะ คุณคุณอย่าย่นคุณอย่าย่นอ่า
ยิ้มก็ไม่ได้ใช่ไหม่
ใช
เออเออเออมันเริ่มแบบว่า
อ่ะตอนนี้ซึมหมดละ
ชุ่มชื้นกระชับต้องรอให้มันแห้งก่อนปะ
รู้สึกไหม ใช่ ตอนนี้มันมันจะแบบตัวทรีทเมนต์ตัวนี้นะคะ จะซึมซาบเร็วมาก แล้วมันก็จะแบบ คือพูดง่ายๆว่าใช้ง่ายแล้วมันจะไม่เป็นคราบเพราะว่าครีมทรีทเมนต์ตัวอื่นเนี่ย
คือตอนนี้ต้องนิ่ง
ถ้าเราเกลี่ยไม่ดีอ่ะ มันจะคงคราบทิ้งไว้ แต่ตัวเนี้ย เห็นไหม ตอนนี้คุณรู้สึกไงบ้างอ่ะ
นิ่งไว้ก่อนค่ะรู้สึกว่าซึมชุ่มชื้นแล้วก็ตึงอะค่ะ
ค่ะสำหรับคุณสมบัติของ Super Up and Up นะ อย่างที่ดิฉันบอกค่ะ หนึ่งนาที คุณจะรับรู้ได้ถึงการกระชับขึ้นมาทันทีเลย เหมือนที่คุณรู้สึกตอนนี้
ตอนนี้นะรู้สึกว่ามันชุ่มชื้นแล้วก็กระชับแบบว่าเหมือนหน้าแน่นอะ
กระชับไหม นั่นแน่นนั่นแน่นถูก
เออ หน้าแน่นแบบสวยอะ
ถูกต้องคุณ
แล้วมันแล้วมันโอเคปะ
มันโอเคค่ะ เพราะว่าพี่อันอาจจะรู้สึกว่ามันชุ่มชื่น แล้วมันก็กระกระชับ ถูกปะ เพราะว่าตัวทรีทเมนต์ตัวนี้มันจะซึมเร็วมาก
ใช่
อย่างที่ดิฉันบอกว่า หนึ่งนาทีคุณจะรู้สึก นี่คือแค่หนึ่งส่วน ถูกปะคะ แต่เวลาพี่อันใช้หน้าคนเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแค่ส่วนเดียว
อ่ะแล้วถ้ามันเหลือล่ะจะใช้ยังไงจะเก็บใช้ยังไง
เก็บได้โดยการที่ปิดฝาจุกให้เรียบร้อ้ย
ปิดไว โอเค
ไม่ต้องเอา Super Up and Up เข้าตู้เย็นนะคะเก็บไว้อุณหภูมิห้องปกติ
อ๋อไม่ต้องเหรอ
หนึ่งหลอดเนี้ยได้เจ็ดวัน โอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วถ้าสมมุติว่าในหนึ่งเดือนเนี่ย คุณใช้ดิฉันแนะนำว่าหนึ่งเดือนให้ใช้สี่หลอด หน้าคุณจะกระชับอยู่ได้ถึงหกเดือน ง่ายไหมไม่เจ็บด้วย
มัน
แล้วก็ทุกอย่างง่ายทำเองที่บ้านได้ทำได้ด้วยตัวเอง คุณโอเคไหมคะ
ชอบมากขอบอกได้เลยว่าคือ Super Up and Up เนี่ย
เจ๋งใช่ไหมคะ
สุดยอด
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Super Up and Up ค่ะ เข้าไปเลยนะคะที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท เทคมีทูบี ดอท คอม นะคะ เข้าไปในนั้นเนี่ยก็จะมีชื่อของตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ ถ้าท่านอยู่จังหวัดไหน อยากติดต่อกับใครก็ดูในนั้น หรือว่าจะโทรไปที่ call center ค่ะ ศูนย์ แปด แปด สอง หก ศูนย์ สอง หก สาม ห้า เท่านี้คุณก็จะได้เป็นเจ้าของ Super Up and Up แล้ว คุณพร้อมไหม
พร้อมค่ะสำหรับดิฉันจะเหมาหมดเลยนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็มาจะเจอกันอีกครั้งสำหรับตอนที่
ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ใช่แล้วหรือไม่ก็ตอนที่คุณหน้าแบบว่า
เอาตอนนี้ที่ฉันเริ่มแล้วนะ อ่า
เออนะ สำหรับวันนี้เราลากันไปก่อนแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย